วันนี้จัดให้ LDA เดิมๆนะสำหรับสายใช้งานนะคะ ใครหากระบะผ่อนถูกกระบะแคปแบรนด์หลัก วันนี้จัดให้มาเป็น Isuzu D-Max 1.9 LDA คันนี้นะ โมเดลปี 2022 นะคะ ราคาเงินสดนะอยู่ที่ 449,000 งวด 7,700 ตลอดสัญญาลูกค้าจ๋า ได้เป็นกระบะแคปตัวรองท๊อปมาพร้อมกับฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าเป็นเขี้ยวเล็กนะ 2 ชั้นแบบนี้ พร้อมกับไฟตาโปรเจคเตอร์ LED Daylight ให้มาแล้ว ตัดหมอกมีแล้วนะคะ ไฟเลี้ยวด้านหน้าให้มาเรียบร้อยนะสำหรับสายเดิมสายใช้งาน ตัวนี้จะเป็นยาง Bridgestone แม็กอลอย เป็นตัว Space Cab นะคะ กระจกปรับข้างน้องมีไฟเลี้ยวมาแล้วนะคะ พร้อมกับคิ้วกันสาดนะ ประตูปรับไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะคะ ไมล์เนี่ยหลักหมื่นนะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหนึ่งข้างหน้าจอทัชสกรีน เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะ คันนี้หน้าจอเนี่ยเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple และ Android Auto นะคะเบาะเป็นเบาะผ้าสไตล์สปอร์ต อึ๊บ นี่เม็ดอาร์คเดิมๆ แบบนี้ วันนี้เป็นแคปเปิดได้นะคะ ลูกค้า บล็อกแม่แรงมีไหม อ่ะบล็อกแม่แรงใส่ให้นะคะ พร้อมกับยางอะไหล่ก่อนออกนะ ดูแลให้ใหม่หมด ในส่วนของ ด้านท้ายจะได้กันชนท้ายมาแล้ว แล้วก็ มีการเจาะกระบะ liner นะ สายใช้งานนะคะ พร้อมกับกล้องมองหลังมาให้ น้อง all new ไฟท้าย LED <laughs> เชื้อเพลิงดีเซลนะคันนี้ แคปเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะจ๊ะ เบาะเปิดเปื้อนเดี๋ยวหนูให้ทีมล้างดูแลให้นะ นี่เม็ดอาร์คเดิมๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะพาไปดูหน้าห้องเครื่องนะสำหรับเจ้าตัวนี้ LDA ปี 2022 ว้าว เปลี่ยนมาเป็นโช้คแล้วเรียบร้อยนะคะ ว้าวอย่างกับถูกรางวัลที่ 1 เพจมกอยู่ครบนะ คันนี้ท่อเดิมได้มาเป็นเบรก ABS นะคะ ใส่โช้คมาเพิ่มความสะดวกสบายในการเปิดฝากระโปรงนะ งวด 7,700 ตัว Space Cab ใครที่สนใจลิงก์ไลน์โทรปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปต่างจังหวัดทำเสียให้ถึงที่ส่งให้ฟรีถึงบ้านจ้า